คนที่เราอยู่ใกล้ชิดที่รู้จักเราจริงๆ มันมันเหมือนเรา เราปล่อยวางได้ แล้วก็ ทุกคนก็รู้นะคะว่าแอนกับแอนจี้ได้ปล่อย กดแล้วก็ที่รูปภาพที่ทุกคนเห็นนะคะ ที่หนูกอดน้องเคนน้องชายหนูคือไม่ได้เจอกันหนึ่งปีไงคะก็เป็นครั้งแรกที่ได้กอดกันเกือบปีหนึ่งก็เลย emotion ก็ออกมาใช่ค่ะ
เออคิดถึงกันด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะตั้งปีหนึ่งเนาะเป็นพี่สาวน้องชายกันก็ อย่างนั้นแหละค่ะ
หลายหลายคนเป็นห่วงความรู้สึกน้องแอนว่าแบบเออแบบเสียใจหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
เพราะขนาดตัวเราเองยังบอกกับพี่ปุ้ยในไลน์ว่ากลับมาจะโดนคนคนว่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยทำไมมันถึงมีความรู้สึกอย่างนั้น
ก็แอนรู้สึกว่าทำให้หลายคนผิดหวัง แล้ว แล้วโดยธรรมชาตินะคะเวลาเราเต็มที่ทุกอย่างแต่ว่าผลงานออกมาที่ไม่ดีพอแล้วก็ทำให้หลายๆคนที่เชียร์มาตั้งแต่แรกผิดหวังโดยเฉพาะแฟนนางงามทุกคนแอนก็ ก็รู้สึกแหละค่ะก็รู้สึกเสียใจนิดหน่อยแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่ต้องกลับมาสู้ต่อกลับมาปฏิบัติหน้าที่ Miss Universe Thailand ต่อแล้วก็ทำให้ดีที่สุดค่ะ
ค่ะจุดไหนคะที่ทำให้เราแบบ turn กลับมาต้องสู้และเราต้องแบบเอาน้ำตาออกไปเราต้อง fighting อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตั้งแต่แรกเลยค่ะ ตั้งแต่ตกรอบคือตั้งแต่แรกเลยค่ะ รู้ว่าต้องกลับมาสู้ แล้ว มันเศร้าได้เนาะ โดยเป็นมนุษย์เสียดายได้ร้องไห้ได้ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ผิดพลาดแล้วทำอะไรต่อให้ให้ให้ยืนขึ้นมาใหม่ได้ ก็ตั้งแต่แรกเลยค่ะ
มันมีท้อใจไหมครับแอนเพราะว่ากระแสด้านลบมันค่อนข้างจะเยอะมากกับตัวเรา
เราเจอกระแสดราม่าเยอะเลยเลย
ท้อใจแปลว่าอะไรคะ
เขาแบบว่า เสีย
Depress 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 ไหมแบบมีดราม่าเยอะ
ไม่ continue
No no เพราะว่า กระแสที่ทำให้แอนมาปรับปรุงได้ค่ะ แอนจะเชื่อฟังแล้วแอนจะเอามาปรับปรุงตัวเองจริงๆ คือหลายอย่างมันมี constructive criticism แล้วโดยเป็นคนที่ไม่มีประสบการณ์แล้วขึ้นมาบนเวที Miss Universe อย่างนี้ มันก็ต้องมีหลายอย่างที่เราก็ต้องเปลี่ยนที่ต้องพัฒนา แล้วกระแสหลายอย่างก็เป็นสิ่งที่ทำให้แอนช่วยพัฒนาได้ ก็ เปิดอกเปิดใจฟังค่ะ ใช่ค่ะ
อีกหนึ่งคำที่คนมีการถกเถียงกันอะคำว่า real size beauty อะค่ะในมุมของแอนแอนอยากจะสื่อยังไงออกไปอะ
คืออย่างแรกที่แอนอยากพูดนะคะ และแอนอยากย้ำอีก real size beauty คือ สุขภาพเรามาก่อนตลอดนะคะ นี่คือมันไม่ใช่ให้เรามา อยู่เฉยๆปล่อยวางไม่ดูแลตัวเองนะคะ real size beauty คือการที่ celebrate diversity การที่ celebrate ตัวเราเองและสิ่งที่เรามี things we can offer to people. It's about your individuality and it's shapes, sizes, skin color, hair color, height, everything. Everything you have to offer makes you you. But the most important thing is take care of your health. Please don't misunderstand, because your health always comes first. And while taking care of yourself, you have different Body sizes, different skin colors that make you unique, but you're still healthy.
น้องน้องแอนแบบแปลเป็นภาษาไทยให้พี่เขานิดนึง คือว่า
แปลแปลแปล
ก็คือคร่าวๆคือประมาณว่า
แปล
ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นความหลากหลายอะไรเรื่องร่างกายอะไรเงี้ยคือน้องแอนอยากให้มองเรื่องความแข็งแรงอะไรเงี้ย
อ่ะแปลแปล ช้า
ได้ค่ะ ก็
สงสารน้อง
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะเอาเอาแบบสรุปย่อๆก็ได้
สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ
ๆอ่าอ่า
คือการดูแลสุขภาพ Real Size Beauty ไม่ใช่เป็นข้ออ้างที่ไม่ดูแลตัวเองนะคะ แล้วการที่เราดูแลตัวเองเรายังเรายังสุขภาพดีอยู่ เราก็ยังมาในในหลากหลาย shape size ผิวสีผม ความสูง ความเตี้ย คือมันมีหมด หลังจากที่เราดูแลตัวเองดูแลสุขภาพค่ะ ใช่
มันจึงเกิดการถกเถียงขึ้นมาระหว่าง real size beauty กับ real size healthy ว่าเออว่าแอนควรจะเหมาะสมกับคำไหนมากกว่ากัน
Healthy first.
ตรงนี้แอนรู้สึกยังไงบ้าง
แอนยึดในแคมเปญของแอน Real Size Beauty ค่ะ แล้วก็มาเคลียร์กันเนอะว่ามันแปลว่าอะไรจริงๆ ก็นี่แหละค่ะ
ค่ะพี่ถามเอ่อวันที่อยู่บนเวทีอะนะคะก็ที่ที่ตอนที่หนูเดินรอบ prelim อะไรเงี้ยค่ะมันจะมีหลายคอมเมนต์บอกว่าจริงๆน้องแอนไม่มั่นใจหรือเปล่าวันนั้นค่ะที่
ประมาทประมาทหรือเปล่ามีความกังวลหรือเปล่า
ประมาทหรือเปล่า nervous หรือเปล่าอะไรเราเราก็เลยจะมาถามน้องแอนจริงๆว่าจริงไหมเอ่ยว่า nervous
ใน moment ตอนนั้นนะคะ แอนเต็มที่ เต็มที่จริงๆ แล้วก็รู้สึก confident มากค่ะ แล้วเวลากลับมาย้อนดู performance ก็ ก็เข้าใจนะคะว่าทำไมทุกคนคิดอย่างนั้น แล้วก็ต้องขอโทษด้วยค่ะ ถ้า ถ้าผิดหวังนะคะ แล้วก็คิดว่าแอนไม่ได้ทำเต็มที่ค่ะ ใน moment นั้นแอนมันมั่นใจค่ะ มั่นใจ
คือไม่ได้ตื่นเต้นไม่ได้ nervous อะไรใช่ไหมคะ
ก็ตื่นเต้นโดยธรรมชาตินะคะ ก็เป็นเวที
ครั้งแรก
ครั้งแรกใช่ค่ะ แต่ว่า yeah เต็มที่แล้ว
เต็มที่แล้ว
หลายๆคนบอกว่าอยู่ในบ้านชายกว่านี้ แต่พอไป เอ็ม ยู ทำไมแบบเราเหมือน drop ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องแอน
ความ confidential อะไรเงี้ยความมั่นใจ
แอนไม่ได้มั่นใจนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะเราอยู่เมืองนอก แล้วก็อยู่ในสถานการณ์ที่แตกต่าง แล้วก็ย้อนกลับมาใหม่ก็ไม่มีประสบการณ์นะคะ อย่างเดียวที่แอนทำได้คือเรียนรู้แล้วก็พัฒนาต่อค่ะ
ค่ะ
เราจะ เราจะมีการเอ่อดำเนินในแคมเปญของ Real Size Beauty ต่อไปยังไงบ้างครับ
หลังจากนี้ครับ
ก็อยากสนับสนุนเรื่องนี้เสมอค่ะ มันไปทั่วโลกแล้วเสียงเราเสียงคนไทยแล้วมันดังแล้ว แอนก็อยากทำให้มันดังขึ้นค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคน เสมอค่ะ มาจอยแคมเปญ Real Size Beauty ของเรา
จะมีอะไรโปรเจกต์
แล้วก็ เดี๋ยวก็จะมีโปรเจกต์อะไรมาเยอะๆนะคะ แล้ว ก็
ช่วย support
อย่างนี้นะคะช่วย support แหละค่ะ ใช่ค่ะ
อย่าง เหมือนแอนเองก็พูดกับแม่ปุ้ยว่าเหมือนแบบกลับมาแล้วก็กลัวกลัวแบบบางคนอาจจะแบบมีการตอบ
คือที่หนูบอกว่าแบบหนูไปเดินถนนแล้วคนจะมาด่าอะไรเงี้ย
ว่าตอบว่าแอนอะไรอย่างเงี้ยกลัวเดินถนนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือความรู้สึกแบบ
เรากลัวจริงๆมีความกังวลใจ
ความกังวลตัวเอง
ก็นิดนึงนะคะ
ไม่มีหรอก
คือ
ไม่นิดค่ะเยอะค่ะ
เราพูดกับแม่ปุ้ยตรงๆเพราะว่าเราเราแอบมีความกังวลอยู่ในใจ
น้องไม่เคยมีประสบการณ์มากกว่า ไม่รู้ว่าจะเจออะไร
อืมใช่ค่ะก็ ไม่อยากทำให้ใครผิดหวัง แล้วก็รู้ว่าหลายคนผิดหวังมากกว่าค่ะ แล้วโดยเฉพาะความสำคัญของมงสาม แอนเข้าใจว่ามันเป็นความฝันของคนไทยหลาย ๆ คนนะคะ แล้วที่ที่ไม่ได้ทำประสบความสำเร็จเรื่องนั้นก็ ก็ตอนแรกก็กลัวค่ะ แต่ว่าเห็นความอบอุ่นของคนไทย แล้วก็กำลังใจที่ทุกคนส่งมาให้ก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเอ็ดมันช่วยจริง ๆ ให้แอนสู้อะค่ะ
วันนี้คือเราแข็งแรงขึ้นเยอะแล้ว
ใช่ค่ะต้องสู้ต่อค่ะ ต้องลุยต่อเสมอใช่ค่ะ
บางอย่างหนูก็ยังไม่ค่อยทราบเนาะแบบหนู innocent มากอะไรเงี้ยบางคำอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ
ก็รู้ค่ะ รู้ รู้
เริ่มเรียนรู้
จริงจริงจริง
แต่มันต้อง again, you just have to keep going, you have to
อ่า
จริงๆมันให้กำลังใจตัวเองยังไงบ้างกับคอมเมนต์ต่างๆในแง่ลบ
move on, you have to keep fighting.
อืม
ให้หนูเหรอคะ
ใช่ตัวเองให้กำลังใจตัวเองยังไงบ้างไม่ต้องให้เขาลุกให้เราอย่างเงี้ย
How to how to you do you encourage yourself
อืม
to rise up again?
คือในทุกอย่างที่แอนรู้สึกนะคะ whether it's happiness, sadness, disappointment แอนเป็นคนที่ชอบจ้องความรู้สึกของแอน
อืม
แล้วก็เข้าใจว่าทำไมแอนรู้สึกอย่างนี้ทำอะไรได้กับความรู้สึกนี้ แล้วก็ให้มันปล่อยออกไปจากร่างกายเอง
อืม
แล้วแอนก็โชคดีว่าอยู่ในกลุ่ม
ทีม
<laughs> ทีมที่อบอุ่นที่ให้กำลังใจอยู่เสมอ ที่ฟังแอนเวลาแอนเสียใจ ฟังแอนเวลาแอนดีใจ นั่งหัวเราะกับแอน นั่งร้องไห้กับแอน คือแอนก็ต้องขอบคุณทีมนะคะ ขอบคุณที่ที่อยู่ support แอนตลอด
ครับหลังจากนี้มันคงจะมีดราม่าตามมาอีกเรื่อยๆครับเรามีวิธีรับมือยังไงบ้างครับแอน
เปิดฟังค่ะ สิ่งที่แอนพัฒนาได้แอนก็ฟัง
อืม
แล้วก็แอนก็อ่านอยู่ทุกอย่างนะคะ แล้วก็
บางคำอ่านไม่ออกก็มาถาม
ถามแม่
ใช้นาน
คนในทีม
ใช่ค่ะ ก็มีแค่เปิดฟังแล้วก็พัฒนาตัวเองต่อแหละค่ะ แล้วก็เข้าใจว่าทำไมทุกคนรู้สึกอย่างนี้ ทำไมทุกคนต้องมี
ตอบไม่ถูกเว้ย
ทุกคนมี you have the right to think what you want, you have the right to your own opinion แล้วก็เลือกที่มาปรับปรุงก็ปรับปรุงค่ะ
เล ตอบ
มันไม่นอยเหรอครับผม
ก็ไม่ได้แล้วอะค่ะ มันถึงเวลาสู้แล้วค่ะ
แสดงว่าแสดงว่ารู้จักคำว่านอยแล้วนอยแปลว่าอะไรคะ
แอนคะเรามีแบบวิธีอยากจะให้ส่งกำลังใจให้คนคนคนที่แบบว่าหุ่นแบบว่าไม่ได้ดีมากแต่ว่าช่วงหนึ่งที่ Real Size Beauty มาคือเขามั่นใจมากเลยค่ะแต่พอเราไม่ผ่านเข้ารอบแล้วเนี่ยบางคนเนี่ยเขาก็กลับแบบว่านอยอะไรแบบนี้ค่ะอยาก
นั่นน่ะคือความสำเร็จที่พี่ ไม่ต้องนอยเลย
ใช่อยากให้
ไม่อยากนอย
กำลังใจเขาหน่อย
สู้ต่อไปนะคะ แอนคิดว่าที่เข้ารอบที่ไม่เข้ารอบไม่เกี่ยวกับแคมเปญเราเลย เรายังภูมิใจในสิ่งที่เรามีแต่ว่าสุขภาพนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพ อยากย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ สู้ต่อค่ะ แล้วก็แอนเชื่อว่าเวลาเรารักตัวเองในสิ่งที่เรามีที่เรา offer ได้ มันจะรู้สึกฟรีมาก มันจะรู้สึกเหมือนน้ำหนัก บนเขาเรียกว่าไหล่เราใช่ไหมคะนี่ไหล่ใช่ไหมไหล่มันจะถูกยกออกมาค่ะ ก็สู้ต่อด้วยกัน สู้ต่อด้วยกัน
สู้ด้วยกันค่ะ
สู้ด้วยกันค่ะ
เห็นว่าแอนจะเห็นว่าแอนจะสานต่อโครงการ Beauty Life Size ให้มัน Impact ไปมากขึ้นกว่าเดิมอันนี้เราจะทำอะไรก่อนครับ
ก็อยากจะเชิญทุกคนต่อนะคะ มา support มาลงรูปมา support hashtag real size beauty แอนคิดว่าการที่เราได้ไปถึงทั่วโลกอะค่ะ คือเพราะว่าทุกคน คนไทยของเราทุกคน คือเข้ามาลงรูปเข้ามาทำให้มันเทรนด์ Twitter มันมันเข้าไปในสื่อเมืองนอก คือนี่มันพลังของเราทุกคนค่ะ แอนไม่อยากเอาเครดิตอันนี้มาให้แอนคือ เราเป็นทีมเดียวกันนะคะ นี่คือเรามาถึงด้วยกัน ใช่ค่ะ
อย่างวันนี้เองพลังแฟนคลับก็ส่งขนมถ้วยมาให้เราด้วย
ใช่ค่ะเยอะมากค่ะ
อยากให้พูดถึงขนมถ้วยหน่อยค่ะของแฟนคลับ
เป็นอาหารไทยฝรั่งก็อยากลองแล้ว
ทำไมเราติดอกติดใจขนมถ้วย
ชอบ
ก็ชอบอะค่ะ เป็นเหมือนทุกคนมีอาหารที่เราชอบ ก็เลยชอบค่ะ ใช่ค่ะ
เห็นว่ามาถึงแล้วก็ได้ทานแล้ว
ใช่ค่ะได้ทานแล้วค่ะ ได้ทานแล้วค่ะ
ค่ะน้องแอนค่ะขออนุญาตถาม
ย้อนกลับไป
เรื่องชุด prelim อะไรเงี้ยค่ะ
ชุดประจำชาติ
ชุดประจำชาติอะไรเงี้ยหลายคนมองว่าไม่มั่นใจหรือเปล่าหรือ
อาจจะเป็นเพราะชุดอาจจะทำให้เราไม่มีความมั่นใจเต็มร้อยด้วยหรือเปล่าตรงนี้แอนรู้สึกยังไงบ้าง
เรื่องการ present นะครับ
การ present
ทั้งชุดสีทองและชุดนักมวยนางคาด
ไม่ค่ะ แอนชอบชุด prelim มาก ๆ นะคะ แล้วก็อยากขอบคุณพี่ดีไซเนอร์ เพราะพี่เขาเต็มที่ ความที่มันไม่ดูมั่นใจ แอนก็อยากจะมาบอกว่าเป็นความผิดของแอนเอง ไม่ไม่เกี่ยวกับพี่เขาเลย ไม่เกี่ยวกับชุดเขาเลยนะคะ แอนก็อยากพูดใหม่ว่าในวินาทีนั้นในตอนนั้นแอนก็มั่นใจนะคะ แล้วก็เข้าใจว่ากลับย้อนกลับมาดูใหม่แล้วเข้าใจว่าทำไมทุกคนคิดว่าไม่มั่นใจนะคะ แล้วก็ต้องขอโทษจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ย้อนมาเป็นประสบการณ์ที่แอนไม่ได้มีนะคะ มามาใหม่ แล้วก็ keep fighting
เหมือนเราใส่เหมือนเราใส่ผิดหรอคะหรือยังไงนะคะวันนั้น
แล้ว ใช่ค่ะ โดยสถานการณ์ที่มันอยู่ backstage มันรีบ มันวุ่นวาย คนน้อยใช่ค่ะ มันมันการผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้ค่ะ แล้วก็มาเกิดขึ้นกับแอนเองค่ะ
หลายคนเลยมองว่าน่าจะเป็นสีเขียวเพราะเป็นสีมงคลสำหรับเราเพราะทุกงานเราก็เขียวหมดเลย
แล้วเราไปสี
จริงๆเรา
ใช่ค่ะก็แอนชอบชุดค่ะ แอนชอบความหมายของชุด ถ้าทุกคนได้เห็นว่ามันแปลว่าอะไร แอนคิดว่ามันเหมาะสมมากสำหรับการโชว์แคมเปญนี้บนเวทีโลก ก็อย่างนั้นแหละค่ะ
อย่างชุดมวยอะค่ะแอนคือมีคนบอกว่าทำไมหนูต่อยเบาจังเลยไม่แบบฟึดฟัดเป็น feel มวยเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ตีลังกา
ใช่ค่ะ โอเคได้เลยค่ะ
แม่เขาบอกว่าเราเป็นมาแล้ว แต่ว่าตอนที่การแบบ present น่ะทำไมแบบไม่แบบให้มันดูหนักแน่นเหมือนเป็นนักกีฬาในคอนเซ็ปต์ของเราอะครับ
แอนนะคะ ตอนที่เดินออกจากเวทีนะคะ คือที่แอนอยากเอาให้มันออกมาคือเท่ๆ แล้วก็โยนมากับความหวานของแอน แต่มันไม่ได้ออกมาจากสไตล์มันไม่ได้ออกมาแนวนั้น ใช่ค่ะ
แล้วมันเป็นแนวไหน
มันเป็นอย่างอื่น ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คิดว่าอันนั้นหวานคิดว่านี่ค่ะชกแทนอยู่ข้างล่างชกอีก
เออใช่
ฝรั่งกลัวมาก
บอกว่าชกอีกชกอีกต่อยอีก
เราได้ยินไหมคะ
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินค่ะ
หูดับหูดับ
ใช่ค่ะ โฟกัสตรงข้างหน้าอยู่ค่ะ แล้วก็งงๆเนาะ เพราะว่ามี stage director ชี้หน้า แล้วหนูก็ยิ้มหรือว่างงค่ะว่าต้องทำอะไรต่อแล้วก็คือย้อนกลับมาประสบการณ์ใช่ค่ะ
อ่ะอยากจะขอบคุณใครแฟนๆส่งกำลังใจหรือขอบคุณทีมกอที่สนับสนุนให้เราไปถึงตรงนั้นครับจุดตรงนั้นได้
อย่างแรกคืออยากขอบคุณทีมนะคะ อยากขอบคุณ ที พี เอ็น อยากขอบคุณแม่ปุ้ยที่ที่อยู่ใกล้ชิดแอนอยู่เสมอ แล้วก็ให้กำลังใจเสมอ แล้วก็ช่วยให้แคมเปญเราอะค่ะ มันมันถึงทั่วโลกแล้ว แล้วมันเป็นสิ่งที่